พี่เอ ศุภชัยเผยเหตุการณ์สุดยากกว่าจะได้เวียร์ ศุกลวัฒน์มาเป็นพระเอก เป็นนักปั้นดาราดังให้เป็นซุปตาแถวหน้าของเมืองไทย เอ ศุภชัย ผู้จัดการดารา แต่ตอนนี้ก็ได้เป็นดาราท่านหนึ่งไปแล้ว เนื่องจากว่ายิ่งนับวันก็ยิ่งสวยเป๊ะ หุ่นปั๊วะ มีผลงานหลากหลายด้าน จนเป็นที่รู้จักของใครหลายคน ซึ่งเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของพี่เอ ผ่านทางอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆ แต่ล่าสุดพี่เอได้มาร่วมรายการแฉ เปิดใจเล่าถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิต แต่ก็มีบางช่วงบางตอนที่พี่เอได้เปิดใจเล่าถึงการดึงตัวพระเอกหนุ่มสุดฮอต เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศมาร่วมงาน โดยบอกว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นอีกคนที่ยากไม่แพ้ใคร เพราะเขาไม่อยากเป็นดารากว่าจะได้ตัวมาคือเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก แต่คุณแดงสุรางเขาชอบ และอยากได้มาเป็นพระเอกมาก เรากับแม่พี่เวียก็ช่วยกันคิดว่าจะเอายังไงดี ตอนนั้นพี่เวียเขายอมมากรุงเทพ แต่เขาก็แกล้งทำแต่งตัวไม่ดีให้ผู้ใหญ่ไม่เอา ใส่เสื้อผ้าไม่พร้อม เราก็รู้ทัน เลยเอาช่างหน้าช่างผมไปดักรอที่สนามบินเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ